ถามกันมาเยอะนะ ลายมือตัว เอ็ม เป็นลายมือที่ดีใช่ไหมคะอาจารย์ เราไม่ได้มองว่าตัว เอ็ม อย่างเดียวนะคะ ในการที่จะพยากรณ์ว่าเป็นลายมือที่ดีหรือไม่ดี เรามองเส้นแวดล้อมที่เป็นเรื่องหลักก่อน จำได้ไหมที่อาจารย์บอกว่าเส้นลายมือ เส้นหลักคือเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจ เส้นวาสนา เส้นเงิน เส้นผู้อุปถัมภ์ คือเส้นหลักๆ ยี่สิบแปด เส้นนี้ ควรจะ ไม่ขาด ควรจะมีพลังด้วยนะคะ ไม่ใช่ไม่ขาดแต่ว่า พลังนี้อ่อนมาก มันก็ทำให้ชีวิตของ คนที่เอา มือมาให้เราพยากรณ์นั้นไม่ได้มีความ แบบประสบผลสำเร็จหรือร่ำรวยนะคะ เส้นแวดล้อมมีส่วน แล้วก็เส้นหลักนี่ก็คือมีส่วนสำคัญมาก ก็ชื่อมันเส้นหลักอะเนาะ อย่ามาเอาอะไรที่มันเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆเข้ามาเป็นเรื่องหลักนะคะ ให้เอาเรื่องหลักก่อน ถ้าเรื่องหลักมันดีมันโอเค เราค่อยไปดูเส้นแวดล้อมอีกทีนึงนะคะ ว่า จะมาช่วยเสริมหรือมาช่วยทำให้พลังดีนี่มันส่งพลังดีๆ ดึงเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตของเขาได้ไหม ให้เอาเรื่องหลักก่อน อย่าไปสนใจรายละเอียดปลีกย่อยเยอะนะคะ ถ้าหลักดีรายละเอียดปลีกย่อยจะดีไม่ดีมันก็ดีอยู่แล้ว แต่ถ้ารายละเอียดปลีกย่อยมันดี แต่หลักไม่ดีเนี่ย มันก็ทำให้พยากรณ์ในเรื่องที่ไม่ดีได้นะ โดยเฉพาะเอาจุดอายุมา พินิจพิเคราะห์พิจารณาด้วยนะ จุดอายุในการวัดมือนี่สำคัญ เนินเนปจูนเป็นยังไง เนินศุกร์เป็นยังไง เนินอังคารเป็นยังไง เนินพุธเป็นยังไง พฤหัส อ่า พฤหัสเสาร์อาทิตย์เป็นยังไง เนี่ย สิ่งหลักๆอย่าลืมค่ะ ไม่งั้นคุณจะพยากรณ์ผิดนะ อย่าล้อเล่นกับดวงชะตาของคนที่เข้ามาให้เราปรึกษานะคะ มันเป็นเรื่องสำคัญ สติคุณต้องมาก่อนนะคะ อย่าไปหวังเฉพาะเงินค่าพยากรณ์อะไรที่เขาจะให้คุณ คุณจะต้องมีของดีจริง มีองค์ความรู้จริงที่จะไปสอนไปสืบทอด หรือไปพยากรณ์เขาได้ คุณเป็นคนแบบไหน คุณจะพยากรณ์เขาได้ไหม นั่นคือเรื่องสำคัญด้วยนะคะ พลังงานบวกเราต้องมีความเมตตา ความเกื้อกูล และองค์ความรู้เราต้องชัดเจน ความรู้ชัดเจนมันก็จะกลายเป็นความเชื่อที่จะส่งทอดต่อไปให้คนที่เขามาพยากรณ์ได้ ฝากถึงทุกคนนะคะ ด้วยรักค่ะ อาจารย์เจ้าสัวค่ะ